ฟังดีๆ นี่คือ key สำคัญที่ผมได้จากคนปั้นแบรนด์ระดับประเทศในงาน Marketing Oops Summit ซึ่งผมมาครั้งแรกในชีวิต
วันนี้เราจะไปอีเวนต์การตลาดกัน Marketing Oops Summit สองพันยี่สิบห้า ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นงานการตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วล่ะ หลักๆที่ไปวันนี้เป้าหมายอยากจะไปฟัง session ของ เอ ไอ การนำ เอ ไอ มาใช้เรื่องของการตลาดอะไรทำนองนี้ ตื่นเต้นนะ รู้สึกว่าห่างหายจากการไปงานอีเวนต์ใหญ่ๆมาค่อนข้างนาน
เรามาถึงก่อนเวลาก็จริง แต่เสียเวลาเพราะเดินไปผิดชั้น
เดินมาผิดอีก ตอนนี้จะสิบโมงแล้วนะ
หลักๆ มีอยู่ สี่ เวที ซึ่งจะเริ่มพร้อมกัน แน่นอนว่าเราฟังไม่ครบทุก session ต้องบอกว่าคนเยอะเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือ marketing และแล้วเราก็ได้บัตรห้อยคอเข้างาน มีถุงผ้าให้ด้วยนะ session แรกพูดเกี่ยวกับการเปลี่ยนประสบการณ์ให้ลูกค้ารัก ลูกค้าหลง ซึ่งผมสรุป Key Takeaway หลักๆ คือ สี่ ซี หนึ่ง เรื่อง Communicate แน่นอนว่าเรามีสินค้าหรือบริการเราต้องสื่อสารให้เป็น สอง Connect ซึ่งข้อนี้ Content มีส่วนสำคัญทำให้ลูกค้า Connect กับแบรนด์หรือสินค้า สาม Convert key หลักๆ คือ อย่าให้ลูกค้าแวะมากเกินไป พยายามให้จบการขายให้เร็วที่สุดใน สาม คลิก สี่ ซี อาร์ เอ็ม ทุกอย่างต้องทำให้ง่าย สะดวกและลูกค้านึกถึงเรา ภาพสุดท้ายที่เราต้องการเห็นคือความ loyalty คนต่อไปที่จะขึ้นพูดคือคุณ ซี เค มาในหัวข้อปั้นแบรนด์ให้คนจดจำคนฟังเยอะมาก และแน่นอนนี่คือ Key Take Away ที่ผมสรุปมาให้ หนึ่ง คุณ ซี เค ย้ำเสมอว่า branding คือสินค้าไม่ใช่การตลาดทำสินค้าให้ดีให้ต่างแล้วผู้ชนะจะเป็นคุณ สอง สินค้าที่ดีคือสินค้าที่แก้ปัญหาให้กับคนได้ สาม สินค้ามี สอง ประเภท คือสินค้าฟรีหรือการทำคอนเทนต์และ สอง ก็คือสินค้าที่คนต้องซื้อ สี่ ตั้งข้อสังเกตคอนเทนต์ที่คุณหยุดดูว่าทำไมคุณจึงหยุดดู อย่าเสพคอนเทนต์โดยไม่ตั้งคำถาม ห้า หากสินค้าที่คุณมีทดแทนได้ง่าย ความแตกต่างเท่านั้นที่จะทำให้คุณอยู่รอด
อันนี้ก็เจอ ซี เค ครั้งแรกเหมือนกันรู้สึกว่ามีไฟฟังแล้วมีไฟกว่าใน YouTube อีกเขามาเล่าเรื่องของการทำ branding เขาจะเน้นไปในเรื่องของสินค้า แล้วก็การทำคอนเทนต์เขาพูดอยู่สองเรื่องหลักนี้ก็สนุกดี
นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ จากนั้นเราก็นั่งฟังยาวๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างแคมเปญของ เค เอฟ ซี หรือจะเป็น session พูดถึงเกี่ยวกับ เอ ไอ กับการถูกนำมาใช้ทางด้านของโฆษณา หรือ Creative พักเที่ยงกินข้าว ที่งานมีแจกกาแฟพันธุ์ไทยด้วยนะ คนละหนึ่งแก้ว เติมพลังเสร็จเรียบร้อย ก็ลุยต่อช่วงบ่าย session นี้น่าสนใจมาก คือการเจาะ insight พฤติกรรมผู้บริโภค หลักๆ คือความหวัง ทุกวันนี้นิยามความหวังของคนส่วนใหญ่ริบหรี่มาก ทุกคนต่างต่อสู้เพื่อความอยู่รอด เงิน คนกลัวเป็นหนี้มากขึ้น หารายได้ที่ สอง จากการขาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองของกิน จุดต่างคือคนที่ใช้เทคโนโลยีกับคนที่ไม่ใช้ media คนดูไลฟ์สดมากขึ้น เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ถูกโดนหลอก moving forward ที่สำคัญคือการใช้เทคโนโลยีเพื่อยกระดับสินค้าหรือบริการ และเราก็นั่งฟังไปหลาย session ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแบรนด์ด้วยตัวเอง หรือการใช้ เอ ไอ สำหรับ เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นการใช้ Ecosystem ของ Microsoft แต่ว่า
เราเอางานมาทำด้วยอาจจะไม่ได้ฟังครบทุก session ก็รู้สึกเสียดายเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับมาฟังอีกทีหนึ่ง
จากนั้นก็นั่งทำงานยาวๆ และเข้าไปฟัง session สุดท้าย คือการปั้นแบรนด์ให้คนรักโดยไม่ต้องง้องบโฆษณาแต่หลักเลยก็คือการทำสินค้าให้ดี การบอกต่อจะยังคงเป็นการตลาดที่ดี และใช้งบน้อยที่สุด
จบ